Naris Story EP นี้จะพาเพื่อนๆไปดูห้องทำงานอันกว้างใหญ่ของพี่เอ็ดดี้ค่ะ กับภารกิจปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นี่เราก็มา ลงพื้นที่นะคะ ในห้องทำงานอันกว้างใหญ่ของพี่เอ็ดดี้ค่ะ เขากำลังเตรียมวางแผนว่าจะขึ้นฮอตรวจไฟป่า ซึ่งตอนนี้ไฟป่ามันมีแบบทั่วประเทศเลยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกันค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนัก เราต้องมาให้กำลังใจด้วย แล้วก็มาติดตามภารกิจของกรมอุทยานนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เอ็ดดี้และทีมเจ้าหน้าที่เขากำลังเตรียมวางแผนดูพื้นที่ว่าจะบินสำรวจตรงจุดไหนกันบ้างค่ะ
ผมเนี่ยได้มาช่วยลงพื้นที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติ โดยได้กำหนดให้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการในการที่จะบัญชาการเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปดับ เพื่อไม่ให้การดับเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราอยากให้เป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเจ้าที่เอง แล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการที่จะควบคุมไฟให้ได้ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยท่านปลัดกระทรวงก็ได้สั่งการให้กองการบินสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์อีกจำนวน2ลำนะครับใช้สำหรับในการเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าไปสนับสนุนเรื่องของการส่งเสบียงรวมไปถึงเรื่องของการทิ้งน้ำดับไฟที่จะต้องทำงานไปพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่ชุดภาคพื้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องรีบเร่งโดยด่วนนะครับ
พื้นที่ที่เราบินสำรวจนะคะ จะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อุทยานแห่งชาติไทรโยค อุทยานแห่งชาติเขาแหลม บริเวณจุดชมวิวป้อมปี่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร อุทยานแห่งชาติเอราวัณ อุทยานแห่งชาติลำคลองงู และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ บริเวณอำเภอสังขบุรี นี่เราก็บินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ แต่ท่ามกลางความเขียวขจี เราจะสังเกตเห็นกลุ่มควันไฟที่มาจากการเผาป่าลอยขึ้นมาเป็นระยะระยะค่ะ จุดที่เกิดไฟป่าเจ้าหน้าที่จะเรียกกันว่าฮอตสปอตนั่นเองค่ะ บริเวณริมน้ำค่ะ เราจะเห็นว่ามีวัวฝูงใหญ่เลยค่ะกำลังกินหญ้าอยู่จำนวนมากเลยค่ะ จุดแรกที่เราลงจอดนะคะ บริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นค่ะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อที่จะพบปะและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อุทยาน และพี่เอ็ดดี้ของเราลงจากฮอมาก็ไม่รอช้านะคะ ประชุมงานแบบจริงจังมากเลย ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านต้องทำงานกันอย่างหนักมากๆค่ะ บริเวณใกล้ๆหน่วยของเจ้าหน้าที่จะเป็นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ตรงนี้เลย และจุดหมายต่อไปเราจะเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลม จุดชมวิวป้อมปี่กันค่ะ
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันก็ไม่รู้อะค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ ไปที่ไหนกันต่อคะ
เราจะไปที่อำเภอสังขละบุรี
แล้วก็ไปตะเคียนทองครับไอ้สารวะ
จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ที่ไรป้านะท่านนะ
โอเ
ได้
ไปถึงหินตั้งนะทุ่งใหญ่นเรศวรเลยครับเฉียดทุ่งใหญ่นเรศวรเลยครับ
ค
ไปต่อกันค่ะ จุดที่เราจะบินสำรวจต่อไปนี้จะเป็นพื้นที่ในอำเภอสังขละบุรี อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยือนชาวบ้านสารวะไลโว ซึ่งการเข้าถึงชุมชน ถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทางกรมอุทยานได้สร้างความเข้าใจ และทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างมีความสุขค่ะ
โอ้เก่งมากเลย อะไรนะชาโค ชาโค ชาโค ถ้าภาษาอังกฤษบอกว่า thank you นะ ใช่ไหม thank you hello hello ล่ะ อันนั้นมัน yellow สีเหลือง อะไรนะ อะไรนะ ฮะ purple แปลว่าอะไรคะ อู้เก่งจังเลย เก่งทุกคนเลย มีสีอะไรอีก pink pink
สีชมพู
โอ้โห พรุ่งนี้อยากทานอะไรคะ อยากทานอะไรนะคะ เมื่อกี้
สตรอเบอรี่
อุ้ยสตรอเบอรี่ไม่มี ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตสีขาวค่ะอยากทานช็อกโกแลตค่ะ
ทำไมต้องสีขาวอ่ะ
มีคนแจกคนหนึ่ง
จริงเหรอ สีขาวอร่อยใช่ไหม
ตอนนี้เราจะกลับไปที่ฐานตชด.สังขะ
ครับ
เราไปลงส่งเราและกัปตันก็จะไปลงป้อมปีที่เราไป
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ไป overnight
กินกาแฟเมื่อกี้
อ๋อ
ที่นู่นครับไปจอดเราจะจอดอยู่ที่นู่นเพราะลำนี้จะอยู่แถวนี้อยู่ประมาณ3
โอเค โอเค
วันครับ
ว้าว
แล้วแต่จะ หน่วยในพื้นที่จะให้ทำอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ บ๊ายบาย หลบดีๆนะ
สถานการณ์ไฟป่าเกิดขึ้นทุกปีค่ะ บางปีก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ต่างช่วยกันที่จะทำงานเพื่อรักษาผืนป่าแห่งนี้ เขาทำงานกันอย่างหนักค่ะ บางคนต้องห่างจากครอบครัวเป็นเดือนๆ แถมยังต้องเสี่ยงอันตรายต่อชีวิต สิ่งเดียวที่เราจะหยุดยั้งไฟป่าได้ ก็คือการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายป่า ให้ช่วยกันอนุรักษ์ปกป้อง รักษาป่าไม้ของเราให้มากที่สุดค่ะ
จากที่เรามองลงภาคพื้นตรงในพื้นที่ป่านะ
อืม
มันเจอจุดที่มันเกิดไฟป่าเป็นจุดๆๆๆแล้วมีบางจุดที่แบบเหมือนหมอกเลยหมอกหนามากคือควันไฟอะค่ะ
อืม
ครั้งนี้ปีนี้เขาบอกว่ามันเป็นปีที่ป่าไม้ถูกทำลายไปเยอะมากเลยอะ
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตอนกลางตอนล่างและเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีฮอตสปอตจำนวนมากนะครับรวมไปถึงเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านตะวันตกหรือด้านตะวันออกนะครับก็ค่อนข้างมีฮอตสปอตสูงมากตอนนี้เจ้าที่กรมอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้เจ้าที่ท้องถิ่นเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารเนี่ยก็ลงพื้นที่กันไปดับไฟกันเยอะมากแล้วก็มีการเชื่อมต่อของ war room ซึ่งเรามี war room อยู่ที่เชียงใหม่พิษณุโลกเพชรบูรณ์ที่เป็น war room ส่วนหน้าในการประสานในทุกๆจังหวัดก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เจ้าที่ของเราทำงานค่อนข้างหนักมากแล้วก็น่าเห็นใจก็อยากจะให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับพี่น้องประชาชนที่พบเห็นการลักลอบเข้าไปเผาไม่ว่าจะเป็นการเก็บหาของป่าล่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่หรือเลี้ยงวัวถ้าพบการทำผิดก็ให้แจ้งเบาะแสหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์เรามีการปิดพื้นที่ตามกฎหมายไม่ให้มีการเข้าไปสัญจรโดยไม่รับอนุญาตอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดไฟนะครับ
สำหรับ Naris Story ในตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตอนพิเศษที่เราได้ไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า แล้วก็ได้ไปเห็นพื้นที่นั่งหอสำรวจว่าพื้นที่ไฟป่าเนี่ยมีอยู่เยอะจริงๆเลยนะคะ เราได้ไปเห็นการทำงานแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เยอะๆค่ะ เราต้องช่วยกันรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมอย่าไปทำเลยนะคะ